สวัสดีค่ะ พบกับ Channel ZoneGus LifeOnTheWorld
นอกเหนือจากการไปท่องเที่ยวพักผ่อนหย่อนใจ ชมความสวยงามของธรรมชาติแล้ว แทบไม่น่าเชื่อเลยนะคะว่า จะมีคนบางกลุ่มที่ชื่นชอบการท่องเที่ยวที่ท้าทาย ตื่นเต้น แบบชนิดที่ว่าเลือดลมนี่สูบฉีดทั่วตัวกันเลยทีเดียวละค่ะ และในคลิปนี้นะคะ แอดจะพาไปพบกับ แปด สถานที่สุดท้าทาย และได้ชื่อว่าอันตรายแบบสุดๆ แต่มันกลับกลายเป็นสถานที่ที่ทำให้บรรดาผู้ที่ชื่นชอบความเสี่ยง อยากจะมาสัมผัสดูสักครั้ง ซึ่งจะเป็นสถานที่ใดและอยู่ที่ไหนกันบ้างนั้น ลองไปรับชมกันเลยค่ะ คามินิโต เดลเร สถานที่ท่องเที่ยวที่อยู่ในเมืองมาลากา ทางตอนใต้ของประเทศสเปน ที่ถูกสร้างขึ้นนะคะ เมื่อกว่า หนึ่งร้อยยี่สิบ ปีก่อน เส้นทางริมผาสุดอันตราย ที่ได้ชื่อว่าเป็นเส้นทางสู่ความตาย จนถูกขนานนามว่าเป็นเส้นทางเดินที่อันตรายที่สุดในโลก และด้วยความที่เป็นทางเดินแคบๆ เก่าแก่ทรุดโทรม ไม่มีรั้วกั้น จึงมักจะมีนักท่องเที่ยวเดินตกผาเสียชีวิต บางก็มาเพื่อปีนหน้าผา และก็ตกลงไป จนต้องทำการปิดปรับปรุงใหม่ โดยใช้ระยะเวลานะคะ ยาวนานกว่า สิบห้า ปี เพื่อเพิ่มความปลอดภัย จนกระทั่งในปี สองพันสิบห้า ก็ได้เปิดรอนักท่องเที่ยวที่ชื่นชอบความท้าทาย เพื่อไปพิสูจน์ความสวยงาม และความแข็งแรงของสะพานแห่งนี้อีกครั้งนั่นเองนะคะ ถนนยุงกัสที่โบลิเวีย ถนนที่ได้ชื่อว่าเป็นถนนที่อันตรายที่สุดในโลก จนถูกขนานนามว่าเป็นถนนแห่งความตาย เพราะมีผู้เสียชีวิตจากถนนเส้นนี้ ปีละหลายร้อยคนเลยทีเดียว ถนนที่เชื่อมต่อระหว่างกรุงลาปาสกับเมืองโกโรโก ที่มีระยะทางกว่า หกสิบสี่ กิโลเมตร ซึ่งเป็นเส้นทางที่ตั้งอยู่ข้างเหวที่สูงชัน อีกทั้งยังแคบ คดเคี้ยว และเต็มไปด้วยโค้งอันตราย รั้วกั้นก็ไม่มี แถมยังมักจะมีฝนและก็หมอกหนาปกคลุมทำให้ทัศนวิสัยนะคะไม่ดีเข้าไปอีก บางจุดก็จะมีความแคบเพียงแค่ สาม เมตร จึงทำให้รถยนต์แทบจะสวนกันไม่ได้ และถ้าเกิดพลาดตกลงไปในหุบเหวที่ลึกกว่า สามร้อยสิบ เมตรแล้วก็บอกเลยนะคะว่าแทบจะไม่มีทางรอดเลยนะคะ The Doorway to Hell สถานที่ที่ถูกขนานนามว่าเป็นประตูสู่นรกแห่งนี้ มันคือหลุมไฟแปลกประหลาดที่ตั้งอยู่กลางทะเลทรายคาราคุม ที่มองเพลินๆจากด้านหลัง มันดูเหมือนกับประตูอันมืดมิดของมอร์ดอร์จาก The Lord of the Ring เลยนะคะ ทั้งที่แท้จริงแล้วมันเป็นหลุมไฟที่เกิดขึ้นด้วยฝีมือของนักธรณีวิทยา ในปีคริสตศักราช หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบเอ็ด ขณะที่พวกเขากำลังทำการขุดเจาะเพื่อสำรวจดิน และแสวงหาก๊าซธรรมชาติ โดยไม่รู้เลยว่านั่นคือสิ่งที่ผิดพลาดอย่างร้ายแรง การขุดเจาะทำให้พื้นดินทรุดตัวลง แท่นขุดถล่ม จมหายไปในปากปล่องภูเขาไฟ และมีปริมาณก๊าซมีเทนนะคะ กระจายตัวออกมา นักวิทยาศาสตร์นะคะจึงตัดสินใจปล่อยก๊าซมีเทนไปในหลุมไฟ เพราะเชื่อว่ามันจะเผาไหม้ ภายในไม่กี่วันก็จะดับไป แต่ทว่าผ่านไป ห้าสิบ กว่าปีแล้ว มันก็ยังคงลุกไหม้อยู่อย่างนั้น กลายเป็นประตูสู่นรกที่สร้างความตื่นตะลึงท่ามกลางทะเลทราย ที่กลายมาเป็นแหล่งท่องเที่ยวยอดนิยมสำหรับคนที่ชอบความท้าทายนั่นเองนะคะ ทรอลทุงกา ที่ประเทศนอร์เวย์ ทรอลทุงกานะคะ เป็นภาษานอร์เวย์ที่แปลว่าลิ้นของโทรล ซึ่งเป็นแผ่นหินบางๆ ที่ชี้ยื่นออกมาจากผา มีความสูงกว่า เจ็ดร้อย เมตร เหนือทะเลสาบ ที่นี่ขึ้นชื่อว่าเป็นหน้าผาที่หวาดเสียว และสวยที่สุดในโลก จนทำให้กลายเป็นแหล่งท่องเที่ยวที่ดึงดูดทั้งนักท่องเที่ยว และนักผจญภัย ผู้เสพติดอะดรีนาลีนจากทั่วโลก ให้เดินทางนะคะ มาพิชิตหน้าผาแห่งนี้ เพื่อที่จะทำกิจกรรมเสี่ยงตายไม่ว่าจะเป็นหกสูงที่ปลายหน้าผา นั่งห้อยขาที่ขอบผา หรือบ้างนะคะ ก็โหนบาร์ยิมนาสติก แบบจะตกแหล่ ไม่ตกแหล่ เห็นแบบนี้แล้ว สำหรับคนกลัวความสูงอย่างแอด หัวใจแทบจะหล่นไปอยู่ที่ตาตุ่มแล้วนะคะ บิกินี่อะทอล ที่สาธารณรัฐหมู่เกาะมาแชล หากเรามองเผินๆ หลายคนก็คงจะคิดว่าเกาะแห่งนี้คือหมู่เกาะที่สวยงาม ราวกับเกาะแห่งสวงสวรรค์ แต่ทว่าหลังสิ้นสุดสงครามโลกครั้งที่สอง สหรัฐนะคะได้ตั้งโครงการหนึ่งขึ้นมา ซึ่งเรียกว่าปฏิบัติการ Crossroad วัตถุประสงค์ก็เพื่อที่จะทดลองระเบิดนิวเคลียร์ยังดินแดนโพ้นทะเลในแปซิฟิกที่อยู่ใต้อาณัติของพวกเขา ซึ่งเกาะหนึ่งนะคะที่ได้รับเกียรติในการทดลองครั้งนั้นก็คือเกาะบิกินี่แห่งนี้นั่นเอง เกาะที่เคยอุดมสมบูรณ์ที่มีประชากรอาศัยกว่า หนึ่งพัน คน ต้องกลายเป็นเกาะที่ปนเปื้อนไปด้วยสารกัมมันตภาพรังสีที่อันตรายถึงชีวิตและครอบคลุมนะคะไปยังเกาะอื่นๆที่อยู่ในรัศมีกว่า สามร้อย กิโลเมตร ผู้คนล้มป่วย สัตว์กว่า สี่สิบ สายพันธุ์สาบสูญไปแบบสิ้นเชิง จนทำให้เกาะแห่งนี้ได้รับฉายาว่าเกาะมฤตยู ปัจจุบันนะคะ เกาะบิกินี่แทบจะไร้ร่างของผู้คนอยู่อาศัย เพราะพื้นดินยังมีสารกัมมันตรังสีอยู่มากมายที่ยังคงเป็นอันตรายต่อสิ่งมีชีวิตนั่นเองนะคะ เดธวัลเล่ สหรัฐอเมริกา สถานที่ที่ถูกขนานนามว่าเป็นหุบเขามรณะ ที่ได้ชื่อว่าเป็นสถานที่ที่ร้อนและแห้งแล้งที่สุดในอเมริกา เพราะในช่วงหน้าร้อนอุณหภูมินะคะ อาจจะพุ่งสูงทะลุไปถึง ห้าสิบ องศาเซลเซียส ซึ่งอุณหภูมิสูงสุดที่เคยมีการบันทึกเอาไว้ นั่นก็คือ ห้าสิบหกจุดเจ็ด องศาเชียวนะคะ ซึ่งหากคุณมาที่นี่โดยที่ไม่มีน้ำดื่มแล้วแล้วก็คุณอาจจะเสียชีวิตได้ภายในเวลาเพียงแค่ สิบสี่ ชั่วโมงเท่านั้นเอง แต่แม้จะได้ชื่อว่าเป็นหุบเขามรณะ แต่ที่นี่ก็กลับดึงดูดให้นักท่องเที่ยวที่ชอบความท้าทาย แห่มาเยี่ยมชมความสวยงามแปลกตา ที่ราวกับหลุดออกมายังต่างโลกเลยก็ว่าได้นะคะ โลกที่มีเนินทรายเป็นลูกคลื่น ภูเขาที่ขรุขระหลากสีสัน และทะเลเกลือที่ส่องประกายระยิบระยับ บอกเลยนะคะว่าถ้าเผลอวูบไปแล้วก็คงนึกว่าฝันไปนะคะ ปล่องภูเขาไฟมาลีเซมยาชิกที่ประเทศรัสเซีย ภายในคาบสมุทรคัมซัตกา ดินแดนที่สวยงามแต่ปราศจากมนุษย์อาศัย ที่นี่นะคะมีภูเขาไฟที่เกิดการทับซ้อนกันอยู่สามลูก และเป็นที่ตั้งของปล่องภูเขาไฟมาลีเซมยาชิก ที่เกิดจากการระเบิดของภูเขาไฟเมื่อราวๆ สี่ร้อย ปีก่อน ทำให้น้ำที่สะสมภายในปล่องแห่งนี้ กลายเป็นทะเลสาบน้ำกรดสีเขียวเทอร์ควอยซ์ที่สวยงามไม่เหมือนใคร เพราะอุดมไปด้วยกรดคลอไรด์ฟลูออไรด์และซัลเฟตที่สามารถกัดกร่อนใบพายอลูมิเนียมของคุณได้อย่างง่ายดายจนทำให้มันนะคะกลายเป็นทะเลสาบสีครามที่อันตรายที่สุดในโลก และถึงแม้ว่าบริเวณโดยรอบจะเต็มไปด้วยน้ำแข็งและหิมะที่หนาจัด แต่น้ำที่นี่นะคะก็ไม่เคยแข็งตัว นั่นก็เป็นเพราะอุณหภูมิของน้ำในทะเลสาบแห่งนี้อยู่ที่ สามสิบถึงสี่สิบ องศาเซลเซียสนั่นเองนะคะ เกาะเกมาดากรานเด หรือเกาะงูที่ประเทศบราซิล ใครจะไปคิดกันล่ะคะว่าเกาะเล็กๆที่แสนสวยงามที่เต็มไปด้วยต้นไม้เขียวขจีท่ามกลางทะเลสีฟ้าครามแห่งนี้จะมีประชากรงูอาศัยอยู่กว่า ห้าพัน ตัว แถมทุกตัวยังเป็นงูพิษอีกด้วยนะคะ และหนึ่งในนั้นนะคะก็คืองูโกลเด้นแลนเฮดซึ่งจัดเป็นหนึ่งในสิบของงูพิษที่อันตรายที่สุดในโลกที่พบได้นะคะ เพียงแค่บนเกาะแห่งนี้เพียงแห่งเดียวเท่านั้น แค่คิดจะย่างขึ้นเกาะก็สยองแล้วนะคะเพราะเหตุนี้เองนะคะจึงทำให้เกาะแห่งนี้ไม่มีมนุษย์เข้าไปอยู่อาศัย หรือกล้าแม้แต่บุกรุกทำให้ธรรมชาติของที่นี่ยังคงสวยงามมากๆ แต่แม้ว่าจะสวยงามสักขนาดไหน ที่นี่ก็ยังคงเป็นพื้นที่หวงห้ามที่ห้ามเข้าอย่างเด็ดขาด เว้นแต่จะได้รับอนุญาตให้เข้าไปเพื่อทำการศึกษาวิจัยเท่านั้นเองนะคะ บอกเลยนะคะว่าสำหรับแอดแล้วขอผ่านทุกที่เลยแล้วกันนะคะ ไม่กล้าไปจริงๆค่ะ แล้วคุณล่ะคะ อยากจะไปเที่ยวสถานที่ไหนในคลิปนี้กันบ้าง หรือว่ามีสถานที่ไหนนะคะ ที่อยากจะแนะนำเพื่อกระตุ้นต่อมอะดรีนาลีนในตัวของผู้ที่ชื่นชอบความท้าทาย ก็อย่าลืมคอมเมนต์บอกกันไว้ด้านล่างคลิปกันนะคะ ยิ่งเป็นสถานที่เที่ยวในบ้านเราด้วยแล้วก็ยิ่งดีใหญ่เลยล่ะค่ะ หากว่าชื่นชอบคลิปนี้นะคะแอดก็ฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะ คลิปนี้ลาไปก่อน เจอกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีค่ะ